สนใจติดต่อได้นะครับ ชุดแต่งรถตู้นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับผม อันนี้แต่งรอบคันนะกันชนหน้าแต่งฝากระโปรงแต่งกระจังแต่งนะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับผม ไฟก็ไฟลูกแก้วแท้ครับผมหล่อๆนี่เซตนี้นะครับ รถรถก็เหมือนคนเลยครับผม ก็ต้องมีการแต่งตัวแต่งหล่อกันบ้างครับ เดิมๆนะถ้าไม่แต่งเดิมๆก็เหมือนคน คนไม่ไม่แต่งแต่งตัวอะไรเลยนะครับ สเกิร์ตข้างครับ อันนี้ทำสีรอบคันนะครับผม เป็น สีเทาซีวิกหรือเทาแลมโบครับกันชนท้ายก็ใส่ไปแล้วนะครับผม ระบบเบรกระบบไฟนะครับ เหมือนกันนะครับ เกิร์ตข้างครับ ซ้ายฝาเหมือนกันล่องตรงทุกอย่างครับผม เนี่ยครับ ก็ อย่างที่ว่าครับรถก็เหมือนคนแหละครับผม ถ้าเปรียบเทียบเหมือนคนก็เปรียบเสมือนคนใส่ทองหนักประมาณหนึ่งกิโลครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ